สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอก สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ เราเข้ามาเคลียร์พื้นที่ที่บ้านป้านะคะ ไหน หืม โอ้ อ้วน ไม่ได้หรอก อยู่นั่นแหละ
ทำไมเอาทำไม เอาทำไม ยาชิเรียก ด่วน ยาชิเรียกด่วนรีบขน
ขนย้ายออก
ภารกิจขนวันนี้นะคะทุกคน ชีวิตประจำวัน บางทีก็สองวันสามวันขนที่หนึ่งนะเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะนะ วันนี้ก็มาขนนะบ้านป้า ได้ใส่ถุงมือ โอ้ยอันนี้ค่อยยังชั่วกว่าเมื่อวาน โอ้ย่ามาสองคน โอ้ เต็มเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอาเอานี่ เพราะว่ามีเงินพอ โอเค อันนี้หนักไหม โอ้หนักอยู่ อันนั้นก็ไปขึ้นรถอยู่ มาแป๊บเดียวเต็มคันเลย เต็มแล้วนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณวันนี้วันนี้อะไร เงินเดือนออกแล้วยาชีเนาะ เงินเดือนออกแล้วนะยาชีก็ยิ้มใหม่ใหม่ใหม่ ก็แสดงว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยิ้มยิ้ม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะก็ได้รับเงินเดือนแล้วนะคะ
ต่อไป อีกเดือนหนึ่ง
ก็
ต่อชีวิตเรา
จัดสรรปันส่วนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ยิ้มแจ้ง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  ว้าวโอ้โหเต็มคันเลย เต็มที่เลย
หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ ไผ่จีน ไผ่จีน ย่าจะพา เอฟ ซี มาดู ที่ปลูกไว้นะคะ คือมันจะ หญ้ารกแล้วเราก็จะหา ที่มามาเสียหญ้ากันให้ให้ฝนมันหยุดก่อน นะคะ ถ้าฝนไม่หยุดมันก็มัน มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม ค่ะ เอฟ ซี ไป เรามาดูตรงนี้กัน วันนี้ก็มืดมาแล้วหนู มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว หาพริกนะคะ แกง แกงเห็ดฟางกลางทุ่งนะคะ วันนี้ เราจะเก็บพริก เก็บพริกตรงนี้ แล้วก็หาอยู่หากินนี่แหละ หาอยู่แถวบ้านนี่แหละ ได้แล้วพริกนะคะ ได้พริกแล้วก็ย่าก็จะไปหาผักอีตูหาหม้อหาอะไรไปแกงเห็ดกันนะคะ โอ้ย พอแล้ว ดูผักหวานต้นใหญ่แล้วนะคะผักหวานเรา ผักหวานต้นใหญ่ อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะผักหวานโอ้ย โอ้ย ดอกไม้ อยู่ในดงผักหวานนะคะอันนี้ผักหวานอยู่ด้านล่างนะคะจะดอกไม้อยู่ด้านบน แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ ที่ย่าปลูกไว้ บวบนะคะเป็นต้นบวบวบหวานนะคะบวบยาว ที่เม็ดนะคะพี่พี่รักส่งมาให้ นี่บกไว้แล้วนะคะขึ้น รั้วบ้านป้านะคะแล้วมันก็จะยาวไปตามรั้วนะคะ เอฟ ซี จะยาวไปตามรั้ว แล้วก็ต้นผักหวานอยู่ฝั่งนู้นก็ ติดหมดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ขอบสระนู่นนะคะ ก็ติดหมดแล้วผักหวานผักติ้ว นะคะ แล้วก็ขอบสระตรงนี้ก็มีผักติ้วขึ้นอีก เดี๋ยวเราจะไปเด็ดยอดติ้วด้วย แกงใส่ผักหวาน นี่ผักหวาน ปลูกใหม่ อันนี้ยอดติ้วนะคะ ที่เราปลูก เราเก็บเลยนี่เด็ดเลย เด็ดยอดยอดเลย เด็ดยอด ยอดผักติ้ว ผักแมงลักนะคะ ผักอีตู อันนี้ต้นแคนะคะ ที่ป้าผมเอามาปลูกไว้ ป้าแตนมาปลูกไว้ ดู ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายมางามแท้พี่น้อง อืม ใส่ขี้งัวขี้ควายจะมางามแท้บัดนี้ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะ ที่พี่รักซื้อให้ ย่ามายายใส่ต้นผักหวานแตกยอด พี่น้องแตกยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่ ถักโอ้โหพี่น้องเอ้ย เห็นผลแล้วนะคะ เราก็ดีใจเนาะ สวที่ดูแลแล้วมันขึ้นนะคะ ก็เราก็ดีใจ ค่ะ ดู ต้นผักหวานนะคะ งามมากเลย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกนี่สวยมาก